Just stay a bit, alright? Just stay.
สวัสดีนะสวัสดีนะ
ว่าสวิตเอาอะไรดีๆไปพิจารณา
ใครอยากให้ผมอธิบายไหมครับว่า แบบนี้ไม่เป็นการผลาญภาษีประชาชนนะฮะว่าท่านนายกทำอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้นะผมเป็นเอกอัครทูตไทยประจำสวิสนะครับ แล้วผมไม่ทราบว่าได้ไหมฮะ
ดีค่ะ
โอเคครับเชิญครับ ใครอยากให้ผมอธิบายไหมครับว่า แบบนี้ไม่เป็นการผลาญภาษีประชาชนนะฮะว่าท่านนายกทำอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้นะผมเป็นเอกอัครทูตไทยประจำสวิสนะครับ ใครอยากให้ผมอธิบายไหมครับว่า แบบนี้ไม่เป็นการผลาญภาษีประชาชนนะฮะว่าท่านนายกทำอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์เดี๋ยวนี้นะผมเป็นเอกอัครทูตไทยประจำสวิสนะครับ
ผู้โทษทีค่ะ
ฟังอยู่ทุกวันคุณฟังจากใครครับ
ฟังจากข่าว
ฟังจากข่าวใช่ไหมครับ
ทั่วโลกค่ะ
ข่าวทั่วโลก ครับเชิญนะใครอยากจะทราบ
ผู้โทษทีค่ะ
ฟังอยู่ทุกวันคุณฟังจากใครครับ
ฟังจากข่าว
ฟังจากข่าวใช่ไหมครับ
ทั่วโลกค่ะ
ข่าวทั่วโลก ครับเชิญนะใครอยากจะทราบ
ผู้โทษทีค่ะ
ฟังอยู่ทุกวันคุณฟังจากใครครับ
ฟังจากข่าว
ฟังจากข่าวใช่ไหมครับ
ทั่วโลกค่ะ
ข่าวทั่วโลก ครับเชิญนะใครอยากจะทราบเชิญทางนี้เลยครับมา เชิญนะ
ทราบอะไรแล้ว ข้อเท็จจริงรู้ทุกอย่าง
ได้ไปเดี๋ยวเชิญผมจะให้สัมภาษณ์ในห้องข้างบนนะเชิญครับ
ดีค่ะ
นะฮะจะได้ทราบกันถ้ามีอะไรถามผมได้เลย
โอเคค่ะ
เชิญครับ
เอามา
มาห้องไหน
เราก็อยากฟังเหมือนกันอ่ะ
เราก็อยากฟังเหมือนกัน
ครับ